โว้เป็นจะแซ่บเหรอวะ สูตรผมนะ
บ่ สูตรมังกรบ่ ว้าว
ว้าว อืม หอม
ดูว่า สวัสดีครับสวัสดีมันนี่เฝ้ารีสอร์ทให้ไหมครับกับวินโดว์ หิวเขาวมันบ่ เฮ็ด
ออกมาพอดีเลยมะ
อืม บ่มีแนวกินครับซอกหาแนวกินครับเห็นเนื้อพอดี สิเฮ็ดอีหยัง
อันนี้แหละ
เดี๋ยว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 สิเฮ็ดหยัง
ก็จะเฮ็ดผัด
กะเพราบ่
กะเพรากะมา
เดี๋ยวเราก็ต้องหุงข้าวซะก่อนเราเอาไว้ซะก่อนน้ำมันนั่น
เดือดหรอ
เพราะว่ามันสิอันนี้ มึงน่ะเนื้อตอนใหญ่ปานนี้มึงก็กินบ่ได้ตัวกะเพราแหม สิเฮ็ดกะเพราบ่ได้เฮ็ดหยังเดี๋ยวฟักใส่อีก เดี๋ยวสิไปเก็บผักอีตูกระเทียมก็ต้องตำซะก่อน
เฮ็ดเฮ็ด โอเค
ข้าวเขาเราก็ต้องหุงซะก่อนบ่โดนดอกนี่เอาที่มันยัง
มีอยู่
โอ้ย
เดี๋ยวตำถาไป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 กินมาไป
ใส่ตำเป็นอยู่บ่ กะเพราเนื้อเนาะเฮาเนาะ
แม่นกระเพราเนื้อ
มันมียังมันยังอยู่บ่เนี่ย โอ้ยังอยู่ กะเพราเนื้อใส่ใส่ใส่หยังลงไปแล้วเนาะ
เนาะโอเค
ตำ ใส่อีกอย่าตำแห้งมันสิเหี่ยมือปกไว้ได้ไหมล่ะ
จะอีกจัก สองลูกพอเนาะ
อันไหน
สี่ลูก
เออมือบังไว้ มือบังอีกมันบ่ฟงถือตาดอกกระเทียมนั่น บังไว้จังสิแม่ นั่นเห็นว่ามันก็เหี่ยตัว เอาบังไว้จังสิแม่นี่นี่บังไว้จังสิเอาลงไป เออ เห็นไหม แล้วตำค่อยๆตำให้มันถึงหมากโอ้ยเหี่ยบนละ
เป็นไงดอก เชื้อโรคบ่มีดอก
นี่แม่ตำจังสิแม่ ตำค่อยๆมันก็แหลกแล้วเออเบิ่งตำให้มันถึงหมากว่ามันตำมันบ่ถึกเออ
อ๋อโอเคครับ
นั่นหมากบ่ทันถือกก็ตำลงไป
พอแล้วพอแล้วสิเอายังแดกแล้วพอแล้วซ้ำนี่ละ พอหอมคอ
เดี๋ยวไปเอาผักก่อน พริกที่ไปหยังมันนี่
จ้ะ โอเคครับ
บ่ เอาก็เอาเงินที่เขาเจ้าเขามันบ่ ร้อยกว่าบาท ไป เขาก็ไปซื้อเนื้อสามชั้นมาซอยมันบ่
สามตัน
สามชั้นมาซอยแล้วเขาก็ไปลักน้ำจิ้มยา
แม่เป็นละจิ้มยาจะบอกด้วยท่านชมจะบอกมาเด้อ
เออ แล้วเขาก็ไปซื้อผักกะหล่ำจัก
กะลำ
เศร้าบาทอืม
คือบ่เฮ็ดสุกี้โลด
ซื้อ เออเฮ็ดสุกี้เฮ็ดหยังก็ได้แล้วก็ เขาก็ไปลักอัน ผักบุ้ง
บุ้ง
อยู่เอ่อน้ำปะเปเล่
นี่พอเลยเล่
อืม
มีบ่
มีอยู่ข้างเฮียนนั่น เอาไปลักวางแผนไว้
โอเค
อืมก็บอกมึงก็บอกพ้องว่ามึงอยากกินเนื้อย่าง
แล้ว
เพราะว่ากูบ่เกี่ยว
เนี่ยก็จะบอกว่าหนูอยากกินเนื้อย่างอ่ะ
เอาอยากบ่สั่น
อยาก
แน่ กะเพรา แม่เหยียบปนิญาด้วยนี่
ไม่ได้เหยียบ
ดอกกระเจียวครับ ดอกกระเจียวใส่แมงดอกกระเจียวนี่บ่ดูเฮา
บ่บ่เอาเด้อ
นี่แม่ จะไปเก็บหยัง
ครับเก็บหมักพริกวะ
เก็บเป็นบ่นี่
เก็บหมักพริกมาไรเดียมาพริกก่อนไป
เกี่ยวหยังกันวะ
เก็บมาแล้วก็ค่อยมาเก็บแล้วก็ไปเลย
สิเอาหลายปานนั้นบ่เดี๋ยวนี้พริกนี่ไหมนี่ไหม
ใช่ล่ะเอาอยู่พี่บ่ มาเห็น
มันหักมันล่มตัวนี้
เอาจักสี่หน่วยพอ
วายเอาหน่อยเถอะเดี๋ยวนี้ กินซุมมันบ่งามก่อน เราจะไปไล่หาซุมงามๆบัดทีนี้ กินได้จะบอกโดยซ้ำนี่
ได้
พอวะ
พอ
พ่อกระถือ เด็ดขวัญเป็นอยู่บ่เด็ดขวัญ ทำนั้นได้อยู่บ่
โอ้ย ได้
เยอะหน่อยบ่
พอแล้ว
พอแล้วบ่
งั้นเด็ดผัดกะเพรา
กะเพรา โอ้ยผู้ใดเอาวะ อันลางๆบ่งามก็บ่เอาเด้เดี๋ยวนี้ มันถือขี้ดินบ่ ต้องทนุถนอมไปนำเด้ พอบ่
เด็ดเอาซุมผีก็ได้
บ่ต้องเทิงๆมันให้มันขึ้นเทิงๆข้างล่างมันสิตายแล้วมันถือขี้ดินขี้หยัง
โอ้
นี่เขาก็ไปล้างเอา
เอาเอาใบบ่
ก็เอาใบมันเขาไปล้างเอาก็ได้ซ้ำขี้ดินไป
แน่อีพ่อบอกว่าให้เอาวันนี้
เอาทางล่างมันก็กินได้คือกัน
แม่ พริกหาย
บ่ ดอกกระเจียวครับ ทางฝุ่นก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ไว้ถ้ากินครับ เลี้ยงปูเลี้ยงปลา
แฮมนั่นลักกินไก่น้อยโน่ตอนนั้น
ไก่น้อยตอนนี้
โน่เลี้ยงไว้ในโอ่งนั่น
บ่
ไก่สีนั่น
บ่
เออ อีพ่อไม้พาโน่ไปซื้อ
บ่
สีแดงสีเขียวสีเหลือง
บ่ได้ลักเด้อ อันลักคือสิฮู้
แฮมเอาไปกิน
บ่ได้เอาไปกิน
แฮมเอาไปกิน หนูให้ว่าสันนี่
บ่
แม่น ไก่หนูเฮีย
อ่าติดแก๊สเบาๆ อ่า ค่อยๆ ค่อยๆนี่ เราจะมาบอกเชฟบ้านกอกนะครับ เอามันลงไป มือใส่มา
เงา
เคลียร์มันลงไปมันมันเนื้อ
บ่เอาใส่กระเทียมบ่
เอาเจียวน้ำมันสิพาเจียวน้ำมันก่อน นี่
เจียวน้ำมัน
น้ำมันมันหมูมัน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 อะไร เอามันมาเด้อมันมันมาเด้อนั่นใส่เออลงไปรถเนาะ อืม ลงไปเลย นี่คือมันของวัวนะครับ มันของวัว เอออันอันมันมันน่ะเอาลงไปมันบ่ฟงดอกอย่าออกไก่ไร ถ้าไปหาหมอดอกกันฟงน่ะ อืม ลงไป ผัดให้มันยุบซะก่อนเกี่ยวให้มันยุบใช่ ไปแล้วบ่อ่า อ่าอ่ะคน
เดี๋ยว
โอ้ยล้างให้ยังเฮ็ดแล้วจังล้าง
มา โอ้เป็นตาแซ่บเหรอวะ
อืม
อือหือ
หอมปะ นมนมเขาเอิ้นนมงัวแล้วก็อีกอันนึงก็เอิ้นมะพร้าวเนาะ บ่เป็นนม มะพร้าวเอากระเทียม เดี๋ยวเดี๋ยวเรียกเปลือกออกก่อนมันจะไหม เปลือกเปลือกคนไปเรื่อยๆคนไปเรื่อยๆเดี๋ยวที่ให้ จำไว้เราไปเฮ็ดให้ผู้สาวกินเข้าใจป่ะ แม่นไว้เขาโทรมาอยู่นั่นบ่ได้เด้เขาโทรมาแล้วบ่ผู้สาว เขาโทรมาแล้ว อ่า นี่ลงไป อืมกระเทียมลงไป เคี่ยวลงในของพริก
โอ้มันสีไหม
เออ บ่ใหม่ง่ายปะนั้นเคี่ยว บันกอก ไปก็แห้งเดี๋ยว
ฮะ
เอาลงกัน ฟอนหรือเพิ่มนะ
พอนเนาะ น่ะตีตีดับดับตีตีดับดับอย่าง ไม่แห้งบ่
นี่จะแห้งเลย อ่าทีนี้เอาเนื้อลง
ทีนี้เรือลงเหรอ
ใช่ ปิดได้ยังดัง
โอ้เก็บยังวะ
ปรุงอยู่บ่ ปรุงก็ไปเอามาปรุง
ปรุง
ตัวฝีมือกันน่ะ ซอสหน่อย
ซอสหอยใช่ปะ
อันเดียวก็ปรุงอ่ะ กระติกอ่ะ
แม่นแม่นแม่น สูตรผมนะ
บ่ สูตรมังกรบ่ ว้าว
ว้าว
เอาจัดไป เอามา มาใส่เบิด เก็บบันกวากพักกูเฮ็ดหยังเนาะ น้ำตาลมาลง
จักต้องโอ้พอให้เป็นน้อง
อีก ใส่อีก มันเค็มด้วยนั่นมึงใส่อันนั้นนั่น ก็ใส่มันพอดีกันแล้วเนาะเออ เออมันก็ใส่สูงครับเนาะ พอดับ อิหยังมัน นั่น ซอสนั่น ซอสรสดี หน่อยนึงใส่นี่ พอ
มันบ่น้อยแล้วนะมันเข้มแล้วนะ
เอาก็แล้วแต่แล้วแล้วแต่เชฟแล้วเนาะ ยังอีก ชูรสมานี่ใส่นี่การตวงนะ พอบ่
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จน้อย
อืมบ่แม่นดอก คันบ่ใส่เด้อซะ
บ่ใส่กับบ่แซ่บ
บ่นึกว่าบ่กิน รสดี มันผิดพลาดทางเทคนิคจักหน่อยนี่ใส่นี่มันจังบ่ผิดพลาด
แม่น
พอ นี่มันลงเลย อืม ขาดยัง
พอแล้ว
พอแล้วบ่
ใบกะเพรา
ใบกะเพราใส่สุดท้ายดิพอหรือยังนี่เนื้อเนื้อมันสุกหรือยัง ฮะ
สุกแล้ว
สุกแล้วบ่ ชิมบ่
มาชิม
เอาเลยบ่เอาบ่เอาลงเอาลงอืม
อืม
อืม เสียบันกอก เอามาคนทำไมโอ้ยคนยังโดนเนี่ยปวดแขนนี่ จะเสียบ่นี่สิได้ตีถือกันดอก เอายังอีกอยู่บ่เชฟใส่พริกไทยบ่
เสียบมือสุกเหรอ
ใส่พริกไทยบ่
บอ
เออบ่ก็บ่เป็นหยัง
ใส่น้อยๆ
นี่ นี่หยังของเชฟวะ
เพราะว่าเซฟเหม็น
เอาใส่ใส่ไปใส่จานซะนะ ไปใส่จานไปจานมัน สุกหรือยัง
ถูกแล้ว
ถ้าเชฟว่าสุกก็ปิดแก๊สสิ
เดี๋ยวนะ
ขึ้นจาน
สัตว์ผัดจะข้าวก่อน
บ่เอาแล้วแต่ จะเข้าบ่เข้าก็ย่าแล้วแต่อืม เรียบร้อยเบิ่งหน้าตา เอาขึ้นจาน
อ่ะ
ให้ตั้งให้ยังบ่
บอ
เฮ็ดจั่งไหนเอาโอ้ยเหียซะเนาะ ให้กินบ่เนาะ อ๋อ
อ่ะ
นี่หยัง
ของแฮม
เอากระใส่นี่น้ำกันจังไปตักเขาอีกเทื่อนึงอืม
บอ
อืมมันมันถือแก่เล่นบ่ ยังมาเออ เออสันได้ไหม เอาจังสิมาก
โอ้โหยังบอกนี่
เฮียซะเนาะเฮียซะเนาะ
ก็แตกหรอก
เอาเอาเอา เอาเอาหลอดบ่เนาะหลอดบ่เนาะ อืม อืม กระทะไปแช่ไปที่นี่เฮ็ดแล้วแช่เลยมันสิทางกระทะ
บอก
งั้น โอ้บ่ห่วงเลยตัวนี้ น้ำแช่ไว้อ่า โคกโคกโคกน้ำหวดเอาเลยนั่นโคกซื่อๆน้ำใส่แล้วก็ไปน้ำที่ออก เออเทออกเลยเรียบร้อยแบบนี้ซ้ำโคกนี่ พอแล้วบุญไปที่จะบุญมันสิน้ำมันเฮียน คน เออเอาเลยเททิม เททิม เทใส่ผุน เออ ประกบไว้บัดนี้ เรียบร้อย เบิ่งหน้าตากะเพราของเสียบันกอก โกบไว้โกบไว้โกบไว้มันต้องอันนี้แห้ง ตาเขาบ่ได้เนี่ยเอาไปวางไว้
โอ้ยเงี้ยว
นิ้วเฮ็ดจะได้เขาวันศุกร์ มันกอกเอ้ย รอสักครู่ไปเฝ้าให้นังเลยนี่
ปลาให้มันสูง
เฝ้าให้มันสุกมันบ่สุกให้มันดีดซะก่อนดีดก็ต้องรออีกจักหน่อยจังจังจะสุก มานั่งพี่ไปยืนเฝ้าให้นัง มา มาบันกอกเอ้ย มานั่ง ยืนเฝ้าอยู่นั่นบ่ได้ซอยอีหยังเลยน่ะ
อีพ่ออีพ่อเอาอีหยังไว้ยามมื้อเช้าพอกินน้ำ
ไปกินข้างนอกหรอมั้ง มานั่งเฝ้าพี่ แมงวันสิกินเบิดได้นี่ ไปนั่งเฝ้าแมงวัน กินเบิดได้เลยนี่ ยืนเฝ้าหม้อเขาบ่นี่ มันดีดตึ๊บแล้วก็ถ่าอีกจักหน่อย
ต้องทา
ถ่าตัว อืม มาได้ชิมก่อนชิมมันกันนะแซ่บอยู่
ชิม อืม บะเค็ม
บ่
เฮ้ยแซ่บ สูตรพ่อแม่อร่อย
มือ อืม
อร่อยเพราะว่าหิวเขา
มันก็
อมเนยเลยกล้วยอมเนยเลยกว่า
ยังกันนะ กล้วยอบเนย โรยเกลือ
กล้วยอบเนยโรยเกลือ กล้วยอบเนย
<laughs> เขาว่าสุกแล้วบ่
กล้วยอบเนยเคยกว่า
ลืมซ้ำเบิ่ง TikTok อยู่นั่นละ เอาได้บ่ล่ะมันฮ้อน เบิ่งที่ไปเอาให้
ดีแล้วเนี่ยตะกอนขอตะกอน
คือสิส่งหิวคักแท้เด้อมาตั้งให้
นะตักเอง
เอา เอาเนี่ย
เขานุ่มมาก
มักจังซี่บ่
นุ่มมาก เขานุ่มมักคือจังเขาย่ามมื้อเช้านี่ แม่น
เขาฮ้อนๆแต่ว่าอันนี้คือสิเซาฮ้อนแล้วล่ะ มันนี้เราจะมาซีมฝีมือ เชฟบ้านกอก ปินโดโสดดาก เอา พอแล้วบ่
เดี๋ยว
ก็ตักไม่โลดตักไม่โลดไม่ต้องเคาะตักไม่เลยคันเดียวอีกกัน อืม กินเบิดบ่เนาะ เข้าจานบางอย่างนึงพอไป
โอเคพอแล้ว
อ่าตักมา
เดี๋ยวกำลังจัดจาน
โอ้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 ตายตาย ตักเลยไม่ต้องเคาะตักไม่เลย
กล้วยอบเนยเลยกลัว
กล้วยอบเนยโรยเกลือ
กล้วยไอ้นั่นเห็นว่าเห็นกันยังเด่น พอบ่
อีก
<laughs>
โอ้จะกินเบิดหมอเลยบ่เฮา
เบิ้ลหมอเลย
บ่
อีกบ่
อีก บ่ต้องเคาะยังมาตักใหม่โลด ตักใหม่เลย
ให้บ่มักติดบ่
เอาบ่ก็ตักเลยจังได๋มันก็ติดคือเก่าความหมายน่ะ
อ๋อ
เออ เออเอามาลงทำเด็กเก่าซำนั้น
อืม
โอ้ยบันกอกถือไว้เบิ้งสิตักให้เบิ้ง เอามานี่
อ่ะ
ถือไว้ อืม
เบิดเลยบ่ จงไว้พอแล้วพอแล้ว
จังไว้
จงไว้พอแล้ว
ไม่หยัง
หิวหาหนูหิวข้าวจังสิได้ซีดใส่น้ำปลา
มันสิยังบ่ อาชิมมึงกันนะ ชิมฝีมือเจ้าของใส่กับข้าวมึงดูมันแซ่บบ่
อืม
แต่ว่าเป็นแต่แซ่บอยู่เบิ่งสีหน้าหน้าหน้าตาแต่ว่ามันบ่แดงครับเพราะว่าเราใส่พริก
อืม
เราเก็บเอา
น้อย
อืม ชิมเข้าไป
อืม หอม
ดูว่า <laughs> ว่าแล้วอะ เป็นยังไง
ครับ
อืม อืม
อืม
มามามาเอาน้ำกันนะชิมมันกันนะเถอะ
อืมครับ
เราจะชิมแบบ original หรือว่าแบบธรรมดาก่อน เดี๋ยวเราจังสิใส่พริกไทย ชิมฝีมือเวนโดก่อน อืมกลิ่นหอมดี
ได้
อืม
แซ่บ
หอม คือหวานละ อืมครับอยู่ แต่ว่า เราจะมาชิมแบบพริกไทยแบบนี้เนี่ย ครับ แบบพริกไทยนะครับเพราะว่า หมักพริกไทยจังน้อย
ทีนี้จุเฮาก็ตั้งกล้อง
มาบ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 อืมพริกไทยลงไป ส่วนมากสิ ว้าพี่เต้ก็ดัง
<laughs> เป็นยังไงใส่พริกไทย
อืม ครับ อืม
แซ่บ
ผ่านผ่าน อืม พอตัวกินเขาก็ไม่โดกันครับ พอดีว่า มันมีแนวตั้งนะครับ กินข้าวน้ำร้านนี่แหละที่ได้เฝ้ารีสอร์ทอีก
อืม
ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมโอ้ผ่านผ่านเมนูแรกที่ผ่านกับทอดไข่ ผัดผัดเข่าก็โอเค
โอเค
ใกล้ได้เอาเมียแล้วพอเอาเมียแล้วล่ะจะหน่อยเนี่ยเอาเมียเลยบอกพอเลยอืม
ถ้าที่ตามตอนต่อไปด้วยครับมันมีเมนูที่วินโดว์จะเฮ็ดอีก
นี่ เมนูอย่าง
คอยติดตามเอาบ่บอกบ่บ้อก
บุ ยครับผมเอาฝากติดตามด้วยนะครับผมบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายสวัสดีครับ
เอา เบิดครับ เขาเบิด ตูดใส่ข้าวเหนียวอีก
บ่อิ่ม
โอ้เห็ดแซ่บจ้ะปะ
แฮมน่ะแย่งโน่
บ่
แม่น
แซ่บเนาะเห็ดแซ่บเนาะโอ้เขากันยังไงครับ โอ้เห็ดแซ่บมันกอก
คันเขาเนี่ยก็เอามาเป็นข้าวเจ้าติ
บ่ เบาไป
อืม
แซ่บครับแซ่บ กินสะบัดเลย เขาหมอหนึ่งกับหลานสองคนวันนี้โอ้กินเปลืองแท้บักด้อ ฮะ
อืม
กินเปลืองแท้เลยเนี่ย